ความฝันไม่มีวันหมดอายุ ย้อนเวลาตามล่าหาความสุขความทรงจำในอดีตด้วยเหตุนี้เจเจจึงจัด
ดี
meeting แก๊งวัยเฟี้ยว ห้าสิบ ในธีมย้อนยุคกระตุกหัวใจสานฝันไฉไลในวัยเยาว์ธีมนี้ก็คือเราจะต้องแต่งตัวย้อนยุคกลับไปสู่ช่วงเวลาที่เรายังเป็นวัยรุ่น
บวก
หรือจะแต่งตัวตามฝันที่เคยอยากแต่งในช่วงเวลานั้น แล้วไม่มีโอกาสได้แต่ง ความที่ในแก๊งเรามีตั้งแต่ ห้าสิบ บวกยัน หกสิบ บวก ทุกคนก็จะแต่งมาตามช่วงยุคแล้วก็ช่วงเวลาของตัวเองมี เจ็ดสิบ บ้าง แปดสิบ บ้าง เป็นปาร์ตี้ที่มีความสุขแล้วก็สนุกที่สุด ทุกคนปล่อยตัว ปล่อยใจ ปล่อยกาย ปล่อยทุกอย่าง โลกของความสดใส โลกของช่วงเวลาที่เราเป็นวัยรุ่นกลับมาอีกครั้ง มีความรู้สึกเหมือน สิบสี่ อีกครั้ง สุขล้นกระตุกหัวใจจริงๆ และนี่ก็คือพี่ออสผู้ซึ่งอายุ หกสิบสี่
แต่งชุดที่แบบอยากใส่มานานมากเจเจ๊ก้อยคือทำฝันให้เป็นจริงอีกรอบแล้ว
พี่ออสมาในลุคทำตามฝัน พี่ออสบอกว่าในช่วงเวลาที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยเป็นคนเรียบร้อยมากใส่กระโปรงสั้นๆ
อยาก
แต่งตัวเปรี้ยวๆ แต่ไม่มีโอกาสได้ทำ พี่ออสมีความสุขมากที่วันนี้ได้ทำตามฝันที่เคยอยากทำ
ทำ
อันนี้ซ้อมนะ
สาวๆ ห้าสิบ บวกทั้งหลาย ใครที่มีความฝันค้างคาใจแล้วยังไม่ได้ทำ ไม่ว่าฝันนั้นจะเป็นอะไร
ทำ
ลุกขึ้นมาทำตามฝันกันเถอะเติมเต็มความสุขให้หัวใจก่อนที่เราจะหมดอายุ
เติม